นี้ในวันนี้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะเราจะ เราจะมาเรียนรู้กันแล้วเราจะมาช่วยกัน นะช่วยกันว่า ในท้องถิ่นหรือในชุมชนของเราเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะอันนี้เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องเรียนรู้ นะคะที่เราจะต้องสืบค้นให้ได้นะคะ แต่ก่อนอื่น นะแต่ก่อนอื่น เราจะเรียกเรียกเพื่อนที่อยู่ปลายทางให้นั่งตัวตรงแล้วก็มีสมาธิในการฟัง ดีไหมเอ่ย ดีไหมดีนะ เอ่อในวันนี้ครูมีนิทานมาเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่อง นะ อยากฟังไหม เอาไหนใครอยากฟังนั่งตัวตรง สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆนิทานของครูไม่ต้องใช้ปากกาไม่ต้องใช้สมุด นั่งนิ่งๆ ตัวตรงหรือยัง เอาหันหน้ามาทางครูเอามือวางไว้บนโต๊ะ เดี๋ยวค่อยใช้วางเอาไว้เอาไว้นับเอาไว้นับเวลาครูสอน นะ จะฟังยัง ชอบแบบพระราชาไหม หรือชอบแบบนกแบบหนูแบบแมว เอาพระราชานะอ่ะฟังให้ดี ใครที่ฟังแล้วเนี่ยกรุณาคิดตามนะคิดตาม มีข้อคิดคติเตือนใจ กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในสมัย โบราณในสมัยก่อนนู้นมีกษัตริย์ครองเมืองคือพระเจ้าพรหมทัต นะชื่อพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองเมืองอะไรดี ตามที่เราชอบอะเมืองอะไรก็ได้ นะแต่ ชื่อพระเจ้าพรหมทัตพระเจ้าพรหมทัตเนี่ย ปกครองบ้านเมืองอยู่อย่างมีความสุข ภายในเมืองชานชานเมืองในเมืองก็จะมีกำแพงรั้วรอบขอบชิดมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์แต่ว่า อยู่มาชาวเมืองเนี่ยเขาก็มีความสนุกสนานร่าเริงนะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆทำอะไรไม่มีการวางแผนเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีอยู่เขาก็ใช้กันหมด อย่างเช่นต้นไม้อย่างเช่นสัตว์ป่าหรือหรือปลาที่อยู่ในน้ำเขาก็เอานำมาใช้ในชีวิตประจำวันจนหมดไม่มีการทดแทน ทีนี้ผลปรากฏว่าที่นอกเมืองเนี่ยมันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้น นะต้นไม้ใหญ่ก็น่าจะเป็นต้นอะไร เออต้นไทรเอาต้นไทรกันแล้วกันใหญ่มากอยู่นอกเมืองทีนี้ชาวเมืองทำยังไง เกิดความแห้งแล้งเกิดข้าวยากหมากแพง นะชาวเมืองก็ไปบนบานศาลกล่าวนะก็บอกว่าขอให้บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์นะขอให้มีข้าวปลาอาหารกิน เดี๋ยวจะเอาอันนั้นอันนี้อันนู้นมาให้ นะทีนี้ผลปรากฏว่าก็มีชายคนหนึ่งก็บอกว่าขอให้ฝนตกพื้นที่เย็นฉ่ำปลูกต้นไม้ได้งดงามเดี๋ยวจะเอา ไก่ มาถวายสองตัว นะผลปรากฏว่า อ พอบนบานศาลกล่าวอย่างนั้นปุ๊บฝนก็ตกลงมานะพอฝนตกลงมาความแห้งแล้งกันดารมันก็หายไปเหมือนหน้าฝนตอนนี้มันก็ตกคนก็มีอาหารมีข้าวปลาอาหารกินมีความชุ่มชื่นมีความสดชื่นแจ่มใสเพราะฉะนั้นชาวเมืองก็เลยพากันเชื่อบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราบนบานต้นไทรนั่นนะด้วยสิ่งที่มีชีวิต เคยเห็นต้นไทรไหม รู้จักสิ่งมีชีวิตไหม โดยเฉพาะพวกสัตว์ ก็จะทำให้ได้รับความสมหวัง ชาวเมืองก็เลยแห่แหนกันไปใครอยากได้อะไรก็ไปขอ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  ทีนี้ มี พระโอรส นะเป็นพระกุมารอายุประมาณสิบหกพรรษาหรือสิบหกปีมองดูแล้ว เอ๊ะทำอะไรคนทำไมชอบไปบนบานศาลกล่าวจุดธูปเอ๊ะนั่นเขาใช้อะไรนะก็มี มีพวกสัตว์ต่างๆทั้งหลายที่ต้องสังเวยชีวิตเพื่อไปเป็นของแก้บนถูกไหม เออพระองค์ก็เลยคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ถูกต้อง มันไม่น่าจะใช่ ไม่ใช่ว่าไปบนบานต้นไม้แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ไม่น่าใช่สักวันหนึ่ง เมื่อเราเป็นพระราชาเราจะจัดการเรื่องนี้ให้ได้ นะพระองค์ก็เริ่มต้น โดยวิธีการ แห่ขบวนไปเลยวันนี้ ไปบนบานต้นไทรบ้างวันนี้เห็นชาวเมืองอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาท่านก็ขึ้นเสลี่ยงคานหามไปเลยไปที่ต้นไทรแล้วก็ไปบนจุดธูปไหว้อะไรก็ไม่รู้แหละท่านก็บนไว้แล้วก็กลับมานะผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เห็นคนเยอะแยะมากมายชาวเมืองมองอยู่ท่านไปอีกแล้วท่านก็ขึ้นเสลี่ยงคานหามไปเหมือนเดิมแห่ขบวนอึกกระทึกคึกโครมเป็นอย่างนี้หลายครั้งมาก นะชาวเมืองโอ้สงสัยต้นไทรนี่ศักดิ์สิทธิ์แน่ๆเลยเนี่ยขนาดพระโอรสนะยังไปบนบานศาลกล่าวก็พากันไปหลงไหลใหญ่เลย ไม่นาน นะพระเจ้าพรหมทัตสิ้นพระชน สิ้นพระชนแปลว่าอะไร ตาย ไปจากโลกนี้แหละ พระกุมารขึ้นมาเป็นพระราชาแทน คราวนี้แหละชาวเมืองจะได้หูตาสว่างสักทีหนึ่งนะว่าแล้วพอท่านเป็นกษัตริย์ท่านก็เข้าในอะไรนะท้องพระโรงใช่ไหม อ่าออกมาท้องพระโรงมาประชุมเสนาอำมาตย์ผู้คนเยอะแยะมากมายเคาะระฆังมาให้หมดเลยก็จ้องก็จ้องงองเจ้าค่ะเอ้ยวันนี้พระราชาจะประชุมครั้งยิ่งใหญ่นะ ก็เป่าประกาศไปทั่วเคาะอะไร เคาะอะไรระฆังเหรอ เป็นอะไรมันกลมๆแล้วก็คล้องเหรอคะเคาะคล้อง คล้องใช่ไหม ที่ดังมุงมงมงหรือมง ไหนรู้แหละเอออันนั้นแล้วก็เคาะไปชาวเมืองก็อยู่บริเวณนั้นก็มากันมา ก็จะมาฟังซิว่าพระราชาจะบอกว่าอะไร พระราชาก็บอกว่าท่านทั้งหลายจำได้ไหมเล่า ท่านทราบไหมว่าเราได้เป็นพระราชาเพราะอะไร นะ ชาวเมืองก็ยังงงๆอยู่ท่านเห็นหรือเปล่าว่าเราไปบนบานศาลกล่าวที่ต้นไทร อ๋อแสดงว่าท่านได้เป็นพระราชาเพราะบนบานศาลกล่าวเอาละเมื่อท่านเชื่อเช่นนั้น เมื่อท่านเชื่อเช่นนั้นวันนี้ ไม่ขอเวลาสามวันเราจะไปแก้บน นะเราจะไปแก้บนทีนี้ท่านทราบไหมว่าเราเนี่ยพระราชาบนด้วยอะไร บนด้วยอะไร เออบนด้วยอะไร บนด้วยอะไรคะ บนด้วยอะไรทราบไหม บนด้วยมนุษย์ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่บนด้วยอะไรไหนใครคิดออก บนด้วยอะไร ฮะ บนด้วยมนุษย์น่ะเกือบใช่แล้วแหละบนด้วยอะไรคะ บนด้วยการออกบวช คิดดีมากเลยบนด้วยการออกบวชแสดงว่าฝ่ายดีใช่ไหม ไม่ใช่ถ้าบนด้วยออกบวชเนี่ยจะแก้เผ็ดคนที่เชื่องมงายเนี่ยไม่ได้
เพื่อเพื่อทำ
บน
เพื่อทำให้คนหูตาสว่าง
เออเพื่อทำให้คนหูตาสว่างของแก้บนน่าจะเป็นอะไร ตัวพวกเขาเอง พวกชาวเมืองใช่ไหม บนด้วยชีวิตชาวเมืองที่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เอาละ คราวที่แล้วไปบนมาใช่ไหม บนด้วยตัวอะไร ไก่สองตัวใช่ไหม บนด้วยหัวหมูใช่ไหม บนด้วยปลานึ่งใช่ไหม บนด้วยปลาหมึกใช่ไหมใช่เปล่า ปลาหมึกมีชีวิตไหมมี เก้งกวางมีชีวิตไหมมี สุดท้าย ชาวเมืองตอนแรกดีใจจะไปแก้บน ผลสุดท้ายกลัวไหม กลัวจะต้องใช้ชีวิตชาวเมืองที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ให้เวลาสามวัน กล้าออกจากบ้านไหม ใครที่เคยไปบนอยู่ที่ต้นไทรด้วยสิ่งมีชีวิตเชือดคอแล้วก็เอาไปไว้ที่ใต้ต้นไทรกล้าออกมาจากบ้านไหม ไม่กล้าไม่กล้าเพราะนั้นมีใครยอมรับไหม ไม่มีไม่กล้าออกจากบ้านเพราะกลัวความผิดอันนี้เพราะฉะนั้นในคราวต่อๆมาก็ไม่มีใครผู้ใดเลยที่ไปบนบานศาลกล่าวที่ต้นไทรด้วยสิ่งที่มีชีวิต ที่เขาเรียกว่าสังเวยชีวิต นะ เพราะนั้นนักเรียนเชื่อเรื่องนี้ไหม เราจะได้ดีเราจะมีความสุขเราจะฝนจะตกแดดจะออกหรือน้ำมันจะมีหรือไม่มีข้าวในนามันจะโตขึ้นมาเป็นเพราะเราไปบนบานศาลกล่าวหรือเปล่า ไม่ใช่เป็นเพราะใคร เป็นเพราะตัวเราทั้งสิ้นถูกไหมเอ่ย แล้วฝนไม่ตกแดดไม่ออกต้นข้าวไม่ขึ้นมันเกี่ยวกับคนไหม เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวเพราะเราเป็นคนทำถูกไหมเอ่ยถูกนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่งมงายมันเป็นสิ่งที่งมงายมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็จริงแต่เราก็ไม่ควรเชื่อโดยไม่มีเหตุผล นักเรียนเป็นเป็นอะไรเป็นนักเรียน เป็นคนที่เรียนรู้ถูกไหมคะต้องพยายามคิดหาเหตุผลให้ได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ที่ผิดผิดหรือทำในแต่ละวันเนี่ยมันมีเหตุผลที่เราจะทำแล้วหรือยังนะแต่